ดร.อุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยถึงการตอบรับข้อเสนอแนะและโครงการจากผู้แทนองค์กรในพื้นที่อันดามันหลังจากเดินทางไปพบ นักธุรกิจในพื้นที่อันดามัน ระบุว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเกิดจากผู้คนหลากหลายมารวมตัวกันเพราะเห็นตรงกันว่าบ้านเมืองเหนื่อยคนไทยเหนื่อยโดยเฉพาะเศรษฐกิจและปากท้อง เรามุ่งมั่นอาสาทำงานให้พี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาปากท้องพวกเราได้ยกระดับการทำงานให้เข้มข้นโดยจัดวงเสวนาพร้อมกับเดินสายทั่วประเทศเพื่อรับฟังและแลกเปลี่ยนความเห็นนำข้อมูลที่ได้มาเอาไปตกผลึกเป็นนโยบายที่ตอบโจทย์คนไทยในพื้นที่ สิ่งที่วิทยากรทุกท่านพูดผมขอตอบรับ 100% พร้อมสนับสนุนเป็นนโยบายของพรรคสร้างอนาคตไทยต่อไปในอนาคต